สวัสดีค่ะ FC ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ ผู้ มีใจใฝ่ธรรมนะคะ ใครที่มีใจใฝ่ธรรมคุณครูรัฐวันนี้พาเข้าวัดอีกแล้ว วัดแห่งนี้เป็นวัดป่านานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เข้าไปในวัด ส่วนใหญ่จะเป็นพระ ฝรั่ง <laughs> ชาวต่างชาตินะคะ บางทีก็สนทนากับท่านไม่ได้หรอกว่าอย่างนั้นแต่ก็พยายามพูดเขาว่าอย่างนั้นนะคะ คุณครูรัฐก็เคยมาค่ะ เคยมาทำบุญใส่บาตรแต่ครั้งนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อจะเผยแพร่นะคะ วัดป่านานาชาติของสาขาของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสาขาหนองป่าพงของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หลวงปู่ชานะคะ วัดป่านานาชาติเป็นสาขาของหลวงปู่ชา วัดป่าหนองป่าพงของเรานะคะ ทุกท่านคะเดี๋ยวคุณครูรัฐจะพาเข้าไปชมข้างในตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ ทางเข้าวัดนะคะ ก็ทำไงได้นะ คนรักธรรมะนะคะ คนใฝ่ธรรมนะคะ ก็เจอกันที่คลิปของคุณครูรัฐนะคะ เดี๋ยวคุณครูรัฐพาถ่ายทางเข้าวัดเลยค่ะ ทางเข้าวัด ถ่ายแล้วค่ะ ทางเข้าวัด <laughs> เห็นแล้วใช่ไหมคะนี่แหละทางเข้าวัดจริงๆค่ะ นี่ มีหลักฐานว่าทางเข้าวัดจริง ๆ ใช่ไหมคะอ้าวชม ทางเข้าจริงๆเลยทีนี้ค่ะ ค่ะ ขณะนี้คุณครูรัฐกำลังพามาชม วัดป่านานาชาติ สาขาหนองป่าพงนะคะหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ ออกจากอุบลมาประมาณ 20 กิโลเมตรทางอุบลศรีสะเกษนะคะ ถนนอุบลศรีสะเกษนะคะ อันนี้กำลังเข้าในบริเวณวัดเลยนะคะ เราเข้าประตูวัดผ่านเข้ามาแล้ว เราก็เข้ามาบริเวณวัด เงียบสงบมากเลยค่ะ เงียบจริง ๆนะคะ ถ้าเป็นสาขาหนองป่าพงนี่จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็จะเงียบสงบเพราะว่าพระท่านก็จะ จำวัดปฏิบัติกิจอยู่ที่ศาลาของท่านนะคะ อันนี้นะคะตรงที่จอดรถทางโน้นที่จอดรถอยู่ทางโน้น นี่เป็นกำแพงอ้อมวัดลานจอดรถ <coughs> เงียบสงบจริง ๆ ค่ะ ไม่อยากรบกวน พระท่านนะคะ ท่านกำลังจำวัดอยู่ตามกุฏิของท่านนะคะ ท่านก็ ตอนเย็นๆก็คงมาทำกิจวัตรประจำวันของท่านนะคะ
เราจะหาที่จอดรถแล้วเดินเดินชมเนาะ
ป่าเงียบ หา ใช่เดินชมเอาค่ะ เพราะว่า
เดินชม
ขับรถไปเดี๋ยวจะไปเสียงดังนะคะ
รถเสียงดัง
ก็
หาที่จอดรถกัน
เราก็ถ่ายแบบเงียบๆนะคะ
เงียบ
จำได้ไหมตอนนั้นท่าน จัดงานอะไรที่เรามาใส่บาตรตรงนี้ใช่
ใช่จัดงานตรงนี้แหละใช่ใช่
ก็จะป่าเงียบสงบใครชอบปฏิบัติธรรมนะคะก็เชิญชวนมาที่วัดป่านานาชาติที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทางไปอุโบสถเราก็จะไม่เข้าไปแล้วค่ะเราหักซ้ายแล้วเราก็จอดเลยค่ะ
จอดตรงไหน
หักซ้ายเราก็จอดอุโบสถนั้นก็เหมือนที่อยู่ วัดป่าหนองป่าพงเนาะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้นะคะขณะนี้เวลานี้คุณครูรัฐพาทุกท่าน FC คุณครูรัฐมาชมวัดป่านานาชาตินะคะของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอยู่เส้น อุบลศรีสะเกษนะคะออกมาประมาณ20 กิโลเมตรนะคะก็จะเจอนะคะวัดป่านานาชาติเข้ามานี้ก็จะเห็นสภาพเงียบสงบมากนะคะคุณครูรัฐก็ไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะกลัวไปรบกวนท่านนะคะ สังเกตว่าสาขาหนองป่าพงก็จะเป็นลักษณะนี้เงียบสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรมและก็มีคำคมมีข้อคิดดีๆตามต้นไม้นะคะอย่างอยู่หลังคุณครูรัฐนี่ชอบมากเลยค่ะการปฏิบัติธรรมมันลงไปไม่ดีก็ให้มันตายไม่ตายก็ให้มันดีสุดยอดเลยคือเราทุ่มชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนานะคะก็ไม่ดีก็ให้มันตายไปเลยนะคะไม่ตายก็ให้มันดีนะคะเดี๋ยวท่านเขียนว่า ทางไปอุโบสถเราจะไปชมอุโบสถของวัดป่านานาชาตินะคะ
ไปชมอุโบสถเนาะ นะครับเป็นสภาพป่าไม้ภายในวัดป่านานาชาตินะครับ วัดป่า หลวงปู่ชาสไตล์หลวงปู่ชาหรือหนองป่าพงนะครับท่านจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างสวยๆหรอกนะครับจะเต็มไปด้วยต้นไม้ และความสงบนะครับท่าน เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับวัด สายนี้สาขานี้นะครับ เหมือนจะเป็นพระอาจารย์ฝรั่งนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับทุกท่าน คือรายละเอียดก็ให้ทุกท่าน มา ชม นะครับมา ลองเข้ามาชมลองเข้ามาปฏิบัติธรรมดูนะครับ นี่เป็น น่าจะเป็นอุโบสถแล้วนะครับเนี่ยอุโบสถ วัดหนองป่าพงทุกท่านจะเป็น
นี่คืออุโบสถนะคะ ก็
เป็นอุโบสถนะครับ
อุโบสถ พอมาเห็นมาอุโบสถก็จะเห็นสัญลักษณ์นะคะหลวงปู่ชาของเรานะคะ
ครับ
หลวงปู่ชาอยู่ที่อุโบสถนะคะ ก็มีคำคมนะคะข้อคิดดีๆนะคะที่ต้นไม้ต้นนี้ก็บอกว่าเฝ้าดูจิตและกายของอย่างมีสติแต่อย่ามุ่งหวัง ที่จะบรรลุถึงอะไรอย่ายึดมั่นถือมั่นแม้ในเรื่องการฝึกปฏิบัติหรือในการรู้แจ้งอันนี้ของหลวงปู่ชาเราพูดไว้นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระข้างในเนาะคุณรัตเนาะ
เข้าไปกราบ เราไปกราบหลวงปู่ชากัน เข้าไปแล้ว
ต้นไม้ใหญ่มากทุกท่าน
พอเข้ามาในอุโบสถเราก็เคารพสถานที่นะคะ เราก็จะถอดรองเท้า
เราต้อง take off the shoe
เราก็จะถอดรองเท้านะคะ
เข้ามาเย็นนะคุณเนาะ
Do not touch กรุณาอย่าจับ
อ๋อครับนี่เป็นอุโบสถของวัดป่านานาชาติทุกท่าน
อุโบสถวัดปู่ชานะคะ ก็มีแดด ส่องสว่างเนาะแสงสว่างนะคะ ก็ข้างนอกร้อน แต่ก็ไม่ร้อนเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เยอะ แต่เข้ามาตรงนี้เย็นจริงไม่ทราบว่าท่านไม่ได้เขียนไว้ว่าห้ามขึ้นเนาะเราก็จะขึ้นไปกราบ
เย็นมาก ไม่ได้ขึ้น
หลวงปู่ชาใกล้ๆ
หลวงปู่ใกล้ๆเนาะ ครับทุกท่านครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยมาวัดนี้นะครับวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ขอถือโอกาส ถ่ายภาพไปให้ทุกท่านได้ชมนะครับตรงนี้เป็นเขตที่ฆราวาสเข้ามาได้ก็จะมีอีกเขตหนึ่งจะเป็นเขตของพระสงฆ์นะครับ ตรงนั้นท่านบอกว่าเป็นเขตสงฆ์เราจะไม่เข้าไปนะครับดูต้นไม้ ใหญ่มากนะครับทุกท่าน ต้นยางนาทุกท่าน ก็บริเวณกว้างนะครับก็เป็นป่าแต่เงียบสงบนะครับถ้ามาเวลาช่วงบ่ายจะไม่เจอพระท่านแล้วนะครับท่านก็จะไปปฏิบัติศาสนกิจในส่วนของท่านนะครับ อันนี้เป็น รอบอุโบสถ เนาะอุโบสถ ก็จะ เป็นอุโบสถสมัยใหม่ทุกท่านสมัยใหม่ดูนะครับ สมัยใหม่อย่างไรนี่เรียกว่าอุโบสถนะทุกท่าน อุโบสถวัดป่านานาชาตินะครับทุกท่าน ต้องขออภัยนะครับ ทุกท่านตรงนี้เรียกว่าหอพระนะครับ อุโบสถจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปนะครับ ครับอันนี้เป็นทางเดิน ภายในวัดนะครับ ซึ่งดูแบบร่มรื่นมากเลยทุกท่าน เดินเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายนะครับทุกท่าน